นี่ก็จะเป็นพายุงวงช้างนะครับ ที่เพื่อนใน TikTok นะครับ แกถ่ายเก็บไว้ได้นะครับ น่ากลัวมากเลยครับ ดูสิ งวงมันยืดลงมาในน้ำทะเล เหมือนมาดูดน้ำทะเลยังไงอย่างนั้นเลยครับ ไม่อยากคิดนะครับว่าถ้ามันมาหมุนอยู่บนบกเนี่ย มันจะขนาดไหนนะครับเนี่ย ดูแล้วก็แฝงด้วยความน่ากลัวนะครับ ทั้งสวยทั้งน่ากลัวเลย ใครอยากชมบรรยากาศการทำงานบนแท่นเจาะก็ไปติดตามช่องพี่แกได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ